ป้าส้มจะพามาอัปเดตต้นไม้ที่ปลูกไว้เมื่อวันปลูกต้นไม้เนาะ วันอะไรอ่ะ วันอะไรอ่ะ วันปลูกต้นไม้ วันพืชมงคล โอ้โห เครือตดหมาเต็มเลยค่ะ งามงาม อันนี้ไม่ใช่ไอ้ที่เราปลูกนะคะ สิ่งที่เราปลูกคืออันนี้นี่ อ้อ รอด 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 ดอกสวยด้วย ป้าส้มเห็นดอกสีสวยก็เลยซื้อมาปลูก ซื้อมาปลูกไว้หน้าทางเข้า รอดอยู่เนาะ กำลังจะงาม นี่ ส่วนกิ่งนี้คือกิ่งที่ป้าส้มทำหักแล้วเอามาเสียบไว้ เขาก็รอดปลอดภัยดีค่ะ ป้าส้มไม่มีระบบน้ำเลย อาศัยว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน แล้วก็ป้าส้มใช้โพลิเมอร์เนาะ โพลิเมอร์ช่วยอุ้มน้ำ เขาก็เลยอยู่รอด โพลิเมอร์นี่จะช่วยอุ้มน้ำ ถ้าน้ำเยอะเกินไปเขาก็จะอมน้ำไว้ก่อน แล้วช่วงที่ไม่มีน้ำเขาก็จะ รากของต้นไม้ก็ค่อยๆ ไปดูดมาใช้ นี่ก็จะเป็นมัลเบอร์รี่ที่ป้าส้มเอากิ่งมาจากเลาขวัญเนาะ ตอนนี้ยังไม่งามเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกันว่า เอ๊ะ ทำไม อันนี้หลุมเปล่า แสดงว่าขุดแล้วไม่ได้ปลูก เลยเป็นหลุมเปล่า นี่ค่ะ มาดูกัน คือดินก็เป็นดินถมใหม่เนาะ ป้าส้มก็หาอะไรมาปลูกทิ้งๆ ไว้ คือจะได้ไม่เสียเวลา อันไหนที่โต อันไหนที่งามก็ให้งามไป อันไหนที่ไม่รอดก็มาปลูกใหม่ เจ้าเด็กน้อยมาอยู่เป็นเพื่อนค่ะ มาด้วยกัน แต่ไม่ยอมลงมาเดินกับป้าส้ม นี่ก็แตกยอดงามใช้ได้นะ อะไรเนี่ย มันหนองแซงค่ะ ปลูกเมื่อวันที่ 11 เดือน 5 ปี 68 ตอนนี้วันที่ 11 เดือน 8 3 เดือนพอดีเป๊ะเป๊ะเลย 3 เดือนพอดีเป๊ะ แตกยอดถอดใบงาม สิ่งที่เราทำได้ก็คือโพลิเมอร์ค่ะนะ ดูดิ ดินก็ไม่มีอะไรมาคลุมเลย คือป้าส้มทำเองเนาะ ไม่ได้มีผู้ช่วยก็เลยทำได้แค่นี้แหละ ยังไม่มีเวลา ยังไม่มีแรงเอาเศษใบไม้มาคลุม ก็ถือว่าช่วงหน้าฝนก็คงพอรอดอยู่ ส่วนต้นนี้เป็นแรด มะม่วงแรด ของโปรดของลุงขวัญ ที่เลาขวัญก็ปลูกหนึ่งต้น ที่นี่ก็ปลูกหนึ่งต้น มะม่วงแรด นอกนั้นก็จะเป็นมัลเบอร์รี่ที่ปลูกไว้ขอบๆ เนาะ ช่วยยึดหน้าดิน ก็ยังไม่ช่วยเท่าไหร่เลย ดินก็พังอยู่นะเนี่ย เนี่ยค่ะ ปลูกไว้ขอบๆ ช่วยยึดหน้าดินหรือเปล่า เนี่ยก็จะมีแต่มัลเบอร์รี่ เพราะว่าต้นมัลเบอร์รี่เรามีเยอะ เราก็เอามาปลูกไว้เนี่ยค่ะ ปลูกไว้เนาะ ตรงนั้นก็เป็นยางนา ยางนาก็งามอยู่นะ งามแข่งกับหญ้าคา นู่นนะคะ ยางนา ยางนานี่อายุเท่าไหร่อ่ะ 2 ปีได้มั้ง ดูค่ะ หญ้าคางามกว่า ดู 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 มองเข้าไป มองลึกเข้าไป ไม่เห็นยางนาเลย เห็นแต่หญ้าคา ให้เขาสู้กันเองค่ะ ก็งามหลายต้นอยู่เนี่ย เห็นไหม นี่ต้นนี้ก็งามเนี่ย ต้นเนี้ย เห็นไหมเนี่ย ก็งามอยู่นะ กล้วยก็มีค่ะ ป้าส้มให้คนงานมาปลูกแทรกๆ ไว้ เพื่อที่เราจะใช้เป็นไม้พี่เลี้ยง เป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยพืชสดเนาะ ปลูกไว้ค่ะ ให้เขาขยายหน่อแตกกอ ถึงเวลาแล้วเราก็มาเก็บไปใช้กัน พริกก็มี นี่พริกนี่เกิดเองค่ะ ป้าส้มจะยังไม่เก็บ เพราะว่าตรงที่บ้านก็มีเยอะอยู่ ก็จะไม่เก็บ ปล่อยเขาค่ะ เผื่อเขาให้นกกินให้อะไร เขาก็จะช่วยขยายพันธุ์ไปในตัว เจ้านพพรตามมาแล้ว ตามมาแล้วเจ้านพพร นี่ค่ะ กล้วยก็งามดี โอ้ย ดินทลาย ดินถมใหม่นี่ก็พังง่ายดี นี่ต้น อ๋อ อันนี้ต้นน้อยโหน่งค่ะนี่ น้อยโหน่ง เกือบจะไม่รอด แต่ก็ได้อยู่ กล้วยค่ะ กล้วยก็ขุดเอาจากแถวนี้แหละ หน่อกล้วยเราก็ขุดเอาจากแถวนี้ แล้วก็มาปลูกแถวนี้ เพราะว่าเราต้องการปลูกเป็นไม้พี่เลี้ยงเนาะ ต้องการใช้หน่อเขา ก็จะมีกล้วยแซมกับมัลเบอร์รี่นะคะ มัลเบอร์รี่ก็มี ป้าส้มปลูกไว้ มีกล้วย ปลูกกล้วยแซมกันไป กองไม้นี่ก็เดี๋ยวอีกหน่อยก็กลายเป็นปุ๋ยเองแหละ เรายังไม่ได้ใช้ประโยชน์พื้นที่ เราก็ปล่อยเขาไว้ก่อน ไปสำรวจกันรอบๆ เนาะ โอ้ย รองเท้า ดินเกาะรองเท้าค่ะ ดินเหนียวเหนอะเลย กล้วยนี่ปีหน้าน่าจะมีผลผลิตนะ นี่ต้นอะไรนะ อ๋อ ต้นมะม่วงค่ะ มะม่วงป้าส้มก็ขุดมาจากเลาขวัญเหมือนกัน ป้าส้มจะเพาะเป็นมะม่วงอีตุ๊บไว้ อันนี้คือชาวบ้านเรียกนะ มะม่วงอีตุ๊บอะ จริงๆ คือน่าจะเป็นมะม่วงกำปั้น ลูกกลมๆ เล็กๆ ดกดก เปรี้ยวด้วย ป้าส้มเห็นมันสวยดี ป้าส้มก็ขอเขามาปลูก เขาก็ให้เมล็ดมาค่ะ ป้าส้มมาเพาะเอง ดูสิ ดินพังหมดเลย มันถมไว้เฉยๆ เนาะ ไม่ได้จัดการอะไรทั้งนั้น ก็จะมีปลูกมัลเบอรี่เป็นระยะระยะ มีอะไรก็เอามาปลูกไว้ค่ะ นั่นขนาดผักชีช้างป้าส้มก็เอามาเสียบไว้ เขาก็ขึ้นนะ เห็นไหม ผักชีช้าง ที่นี่ไม่มีใครกิน แต่ป้าส้มก็ปลูกไว้สวยงามไปอย่างนั้นแหละ ปลูกไว้ขอให้มีอะไรติดสวนติดที่ ไม่ให้เป็นที่โล่งๆ เปล่าๆ เนาะ เดี๋ยวมันจะเป็นการเสียโอกาสซะ ถ้าเราไม่ปลูกอะไร ส่วนอันนี้เพิ่งมาปลูกเมื่อเดือนที่แล้วที่ป้าส้มมา นี่ค่ะ ติดมาด้วยกัน ป้าส้มก็ปลูกไว้ด้วยกันเลย กับขี้เหล็กขาวต้นนี้ เดี๋ยวค่อยไปดูฝั่งนู้นอีกทีหนึ่ง เดินกันต่อค่ะ อือหือ ดินพังไปเยอะเลย น้ำเซาะ ตรงนี้ก็เซาะ คราวที่แล้วป้าส้มก็มาทำร่องให้มันไหลได้สะดวกขึ้น มันก็เซาะลงมานี่ นี่ดูสิ มีต้นไม้ขึ้นก็ปล่อยเขาขึ้นเนาะ ให้เขาจะได้มีอะไรยึดหน้าดินหน่อย นี่เพิ่งมาปลูกไว้เดือนที่แล้ว พีนัทบัตเตอร์ โอ้โห แข็งแรงทนทาน รอดอยู่นะเนี่ย อีกต้นหนึ่งอยู่ด้านหลังนู่น นี่ค่ะ พีนัทบัตเตอร์เหมือนกัน ป้าส้มก็ปลูกไว้คู่กับ อันนี้จะเป็นละมุดสีดาที่ป้าส้มเพาะเมล็ดเอง เยี่ยมเลยนะเนี่ย เดินดูต่อค่ะ ตรงนี้ก็คือปลูกไว้เป็นแนว ปลูกทิ้งๆ ไว้ให้มันมีต้นไม้ นี่ต้นละมุดสีดาเหมือนกัน แต่ถ้าจะไม่รอดนะเนี่ย ต้นอะไรนี่สวยจังเลยอะ หญ้าเหมือนกกเหมือนอะไร สวยสวยสวย หญ้าก็สวยเนาะ ดูสิ สวย เดินกันต่อค่ะ นี่อะโวคาโดเอามาปลูกไว้เมื่อเดือนที่แล้ว ก็
มาตัวใหญ่
อันนี้ต้นอะไรเนาะ เห็นเยอะเลย น่าจะเป็นกลุ่มที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ตระกูลที่เป็นพืชตรึงไนโตรเจนอะ พวกพฤกษ์พวกอะไรต่างๆ นี่เป็นมะม่วง ป้าส้มปลูกไว้ มะม่วงน้ำตาลเตา ใช่ น้ำตาลเตา คราวที่แล้วไม่ได้มาเขียนชื่อไว้ เพราะว่าปลูกแล้วฝนตกก็เลยรีบวิ่งเลย น้ำตาลเตาซื้อมาจากเลาขวัญสองต้น ปลูกไว้ที่เลาขวัญต้นหนึ่ง แล้วก็เอามาปลูกที่นี่อีกต้นหนึ่ง แต่ที่นี่งามกว่าที่เลาขวัญนะเนี่ย แตกยอดถอดใบดีมากๆ เลย ดูสิ แตกยอดดีดี นี่ก็กำลังแตก นี่ก็กำลังแตกยอดงามเลย มะม่วงน้ำตาลเตา เป็นมะม่วงโบราณค่ะ รสชาติหวาน หวานเหมือนน้ำตาลเตา ก็เลยได้ชื่อว่าน้ำตาลเตา นี่กำลังแตกยอด ชื่นใจค่ะ เห็นต้นไม้โตสวยงาม ไปค่ะ ป้าส้มจะมาจบเพียงแค่นี้นะ ขอชื่นชมดอกหญ้ากอนี้ก่อน สวยสวย